เราจะมารีวิวโกสูที่เราทำนี่ก็เลยจะมีตอนนี้จะอ่านว่า
เอาว่า ใช้กรรไกรตัดกระดาษนะ คำก็สุ่มของคนดี
อันนี้ ไม่ก่อนก่อน ก่อนสุ่มคนดี
หรอ
นี่คนดีอยู่หน้าปกเลย เลย
คนชั่วอยู่ตอนนี้ไอ้หน้างงงนี่
ใช่
ที่เหลือ
ที่เขียนแต่เปิดไม่ได้นะเพราะว่าจะไปให้ให้เพื่อนที่บ้าน ย่าเลยเอ้นี่
แล้วพวกนี้คือว่าเกิดพวกเรา
ใช่พรุ่งนี้คือวันเกิดพวกเรา นี่วัน นี่ดูดิ
คนดี
นี่คือคนดี นี่ก็คนดีเปิดหน้า นี่ก็คนดีเปิดหน้า เออเป็นหนุ่มนมใหญ่อะ <laughs>
น้องใหญ่หน่อย
ว่าหนุ่มนม <laughs> แต่ตอนแต่คนนี้หน้าอดหน้ารับมูมีใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ดูตัวดูตอนนี้ก่อนทุกคนดู หมอ
หนูลืมมีมหนูลืมเขียนนอหนูมันอ่านว่าคนชั่วแต่หนูลืมเขียนนอหนู
พี่ที่มาเขียนว่าคนชั่วนะทุกคนอย่าไปสังเกตอ่าน อ่านข้างบน
หนูลืมใส่นอหนู
แค่ลืมใส่หนูหนูกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้พี่อ่านนะ
แต่แต่ที่สังเกตได้จะมีโบเคตัวนี้ตัวนี้กับสมบูที่จะได้ลุ้นเดี๋ยว เดี๋ยวนี้
ทำไมมึงไม่ตัดทำไมมึงไม่เขี่ยให้เข้มเลยนะ
นี่ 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 แต่แต่ แต่ข้างในมีมีคนอยู่นะเห็นมีการ์ดด้วยบอกเลยว่า พ่ออยากได้ตัวไหนระหว่างตัว secret หรือ หรือตัวธรรมดาคอมเมนต์มาเลยนะ โอเคไปละบายบาย